ก๋วยเตี๋ยวร้านลับอีกร้านครับผมลูกค้าเยอะมากเลยครับ จะตอบให้นั่งด้วย หอมมาแต่ไกลเลยครับผม ขวัญใจวัยรุ่นครับผม ชื่อร้านเพิ่นครับมองนี่ละ เย่ที่เด็ด พิซซ่า ก็มีน้อย ส้มตำก็มีครับผม นี่หน้าร้านแม่มันครับ นี่จวกจวกเลยครับผม โอ้ยสุดยอดเลยครับ ดำๆอย่างนี้แหละแดงๆอย่างนี้นะครับ ขายถั่วยักบาทนะครับ
สามสิบบาท
สามสิบบาทนะครับนี่ มีหมูอีก ครับผม โอ้ กระหล่ำด้วย มีมีดไปให้ปาดเองเลยครับผม สุดยอดวะล่ะ ชอบเยอะปาดเอาเยอะเลย กระหล่ำแบบปาดเอาเอง สะใจเลยเอาพริกจักหน่อยครับผม โอ้ยนี่ครับพริกเผา เต็มกระปุกเลย พริกผงธรรมดาก็มีนะครับเทซุปก่อน ตกแบบ เลือดๆข้นๆครับผมหอมผักอีกก้อนเลยครับผมตั้งฉาย ครับสามสิบบาทครับ เดี๋ยวบ้านๆนี่แหละครับชอบลูกชิ้นสามลูก เนื้อหมูลวก เดี๋ยวจะปรุงให้มันเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวแบบว้าวมากเลยให้เบิ่งครับผม จะผ่านนะครับแซ่บมากเลย ฝีมือ ตาลหนึ่งจวกก่อนเลยครับผม ครับ น่าจะโหดมากครับเนี่ย ส้ม
แค่แดง
อื้อหือ มาที่เด็ดครับผมเดี๋ยวจะปรุงแบบ ให้มันแซ่บเลยครับอยู่ในนี้ น้ำตาลลงไปอีก ซอสพริกครับผม ธรรมดาตรงนี้กระเทียมเจียวเพิ่มอีกครับอย่างสิจะเป็นแจ่วแบบมันก็พริกสดเลย เทียมเจียวทั่วขัวลงไปอีกแน่นี่ ตักเอาอยู่น้ำนี่ก็ได้ครับผมนี่ ทั่วขัว เห็ดคำเดียวไปเลยแบบ perfect ไปเลยครับผมนี่ พอดีปาดกระหล่ำมาเป็นถ้วยพอดีเลย
เกิดย้อนพื้นดิน กลิ่นโคลนสาบควาย เป็น Luk Esan บ้านอายบ่าวโน ฝากติดตามชีวิตบ้านเกิด ฝากในใจเป็น First Star Luk Esan บ้านนา บ้านอยู่กาฬสินธุ์ ถิ่นกำเนิด ไอ เอฟ ซี รู้ดูทำมาหากิน ดีกรีจัดพร้อมเสียงพิณกินอยู่แบบคน บ้านเฮา เล่าเรื่องราวพร้อมเพื่อนเฮฮาตามภาษาเป็น Luk Esan มีน้องๆรวมสร้างผลงานช่องไรยูทูบ ไฟเตอร์ Subscribe Luk Esan อย่าเฝ้ารำคาญกดกระดิ่งรับคลิปสัญญาณติดตามผลงานสรรสร้างต่อไป ไฟเตอร์ Subscribe กดไลค์อายแน่หากเจ้าพอใจฝากเป็นคลื่นหัวใจลูกใหม่แบบผู้บ่าวดีกรี น้ำเนอ โอ้โอ้ ดีดาดีดาดาดาดีดาดีดาดาดาดีดาดีดาดาดา เล่าเรื่องราวพร้อมเพื่อนเฮฮาตามภาษาเป็น Luk Esan มีน้องๆรวมสร้างผลงานช่องไว้ยูทูบ ไฟเตอร์ Subscribe Luk Esan อย่าเฝ้ารำคาญกดกระดิ่งรับคลิปสัญญาณติดตามผลงานสรรสร้างต่อไป Fighter Subscribe กดไลค์อายแน่หากเจ้าพอใจ ฝากเป็นคลื่นหัวใจลูกใหม่ แบบผู้บ่าวดีกรี นำเด้อ ฝากเป็นคลื่นหัวใจกับเธอ Luk Esan เล่นกินเที่ยว Fighter Fighter Subscribe กดไลค์อายแน่หากเจ้าพอใจ ฝากเป็นคลื่นหัวใจลูกใหม่ แบบผู้บ่าวดีกรี นำเด้อ
พ่อข้อยเป็นคนอีสาน แม่ก็เป็นคนอีสาน ได้เกิดมาบนแผ่นดินอีสาน เป็นบ่าวไทบ้าน แต่ก็ภูมิใจ มักเล่นมักเที่ยวหาเลาะหากิน ตามท้องถิ่นไทบ้านบ้านเฮา ไปเล่นนำหมู่ก็มีแน่กินเหล้า มีบุญบ้านเฮา มาม่วนนำกัน เป็นหัวหน้าผู้บ่าวเด็กน้อย ออกไปหาหอยหาปูหาปลา ตามวิถีที่พ่อแม่เพิ่นสอนมา อยู่ทุ่งอยู่ท่า หากินข้าวป่า แซ่บมากอีหลี เกิดเป็น Luk Esan มันบ่มีงานมีเงินก็อยู่ได้ มีแต่รอยยิ้มแบ่งปันน้ำใจ แม่ป้าพ่อใหญ่ฮักแพง คันได้กินอาหารอีสานสูตรไทบ้านแล้วเจ้าสิติดใจ บ่อยากสิกลับกรุงเทพกรุงไทยย้อนติดใจ บรรยากาศแบบไทบ้าน เย่ เป็นหัวหน้าผู้บ่าวเด็กน้อย ออกไปหาหอยหาปูหาปลา ตามวิถีที่พ่อแม่เพิ่นสอนมา อยู่ทงอยู่ทา หากินข้าวป่า แซ่บมาอีหลี เย้ เกิดเป็น Luk Esan แม่นบ่มีงานมีเงินก็อยู่ได้ มีแต่รอยยิ้มแบ่งปันน้ำใจ แม่ป้าพ่อใหญ่ฮักแพง คันได้กินอาหารอีสานสูตรไทบ้านแล้วเจ้าสิติดใจ บ่อยากสิกลับกรุงเทพกรุงไทยย้อนติดใจ บรรยากาศแบบไทบ้าน ย้อนติดใจ บรรยากาศแบบไทบ้าน